อ้ายเป็นบ่าวเมืองไกล ใจบ่แน่ยอดคำหวานสาวแหล่ให้ไหลลง
เป็นจังได๋ได้ได้ไปลองหมอลองหมอลำ
เพิ่นก็ตกลงแล้ว
หมายถึงว่าอันไปแล้วบ่มืออันงานพระธาตุโพนนะ
แม่นไปแล้ว
ไปตั้งแต่วันที่ใด
วันที่สิบ สิบห้าแล้วก็เริ่มงานวันที่สิบหก
โอ้ไปตั้งแต่วันที่สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดบ่
แม่นแล้วก็ลงมา
สิบ เจ็ดแล้ว จักโมงลงมาของวันที่สิบเจ็ด
คือแล้วงานคือมัน เช้าเลยหั้นนะแล้วก็แล้วงานแล้วก็เก็บเครื่องแล้วก็เมือเลย
อืมก็สรุปแล้วน้องไปร้องน่ะสองคืนบ่
กินข้าว แม่น
อืมคนหลายบ่มื้อนั้นน่ะ
โอ้ยหลายอยู่เดะ
โอ้น้องพี่น้องบ่พรก็บ่มีโอกาสอะนะงานบุญออกพรรษางานอยู่พระธาตุโพนซึ่งในงานน่ะมีหยังแน่ในงานพระธาตุโพน
ก็มีหลายอย่างนะ
แบบขายเครื่องขายของนี่บ่
แม่นแม่น
ส่วนวงดนตรีนี่บ่ค่อยมีเนาะ
บ่มี
มีแต่ลำเรื่องคณะที่น้องไปลำนี่
แม่น
ไปร้องไปตั้งวันที่สิบห้า
แม่น
เริ่มร้องวันที่สิบหก
แม่น
สิบเจ็ดตอนเช้าวันที่สิบเจ็ดก็มาบ้าน
แม่น
และน้องไปจังใดล่ะ แบบมีคนมาหับเอาบ่
ไปไปเอง
ไปเอง
แล้วแล้วที่นี่น่ะฮอด บ่องเข้าวัดพระธาตุโพนแล้วเพิ่นมารับ
โอ้มันหมายถึงบ่อนบ่อนอันทางเลี้ยวน่ะบ่
แม่นแล้วเพิ่นบ่ให้
หมายหมายถึงว่าลัดรถจังนี้บ่ไป
บ่เพิ่นมารับเองเพราะว่าเพิ่นมีรถของเพิ่นอยู่แล้ว
บ่มามาหับเอาเฮือนน้องพี่
บ่รับอยู่พระธาตุโพนนั่นแหละรับอยู่ทางเข้า
แต่ว่าน้องขี่รถไปเองจังนี้บ่
แม่นขี่รถไปเองทางนี้นะ
ขี่รถโดยสารบ่
แม่น
อืม เพิ่นมาหับนะหับแล้วบ่อันทางลงอันมีป้ายหั่นนะว่า
แม่นแม่น
อืมเพอมันเข้าหลายๆอย่างเนาะทางงานพระธาตุโพนน่ะนะ และน้องได้ไปสองวันเพิ่นให้ เพิ่นให้จักจักแสนอะนะ
เพิ่นให้ค่ารถมาหั้นนะให้แต่ค่ารถเพราะว่ามันเป็นงานเปิด เปิดแบบว่าเปิดงานแบบว่าไป เราไปรำแบบ รำไหว้เพิ่นซื่อซื่อหั้นนะ
อืมก็ซึ่งบ่ถึงขนาดจ้าง
แม่น
มีแต่ให้ค่ารถกลับมาซื่อๆ
แม่น เพราะว่างานหน้าเพิ่นจั่งสิจ้างเต็มหั้นนะ
อ๋อ อ๋อ คล้ายๆเพิ่นเป็นไปล้ำให้ฟรีๆเนาะในงานนั้นอ๋อ
แม่นรำฟรีเบิดเลย
แล้วแบบบ่มีไผจ้างเพิ่นหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ให้
ผู้ใด แม่น เพิ่นไปรำแก้บะ
อ่า พอเพิ่นบนไว้นะบนว่าจักเพิ่นบนนี่ยังแลเนาะอาจจะบนแบบว่าเกี่ยวกับวงของเพิ่นนั่นแหละว่าพอให้โด่งดังมันนี่พอมีพอโด่งดังหรือว่าพอมีแบบมีคนจ้างเนี่ยเพิ่นก็เลยไปลำแก้บนแก้บะ
แม่น แต่เพิ่น
ภาษาลาวเขาเอิ้นแก้บะอยู่ไทยเขาเอิ้นแก้บนเออประมาณนี้สองสองวันพุ่นแหละเนาะโอ้
แม่น
โอ้โอ้โอ้แล้วเพิ่นว่าจังได๋ล่ะบัดนี้
ก็เพิ่นว่างานหน้าสิจ้างแบบเต็มที่เลย จ้างกับแม่กับลูกหั้นนะ
อืม
จ้างแบบเต็มที่เลย
แล้วมื้อมื้อนั้นก็เจ้าขึ้นก็อาจจะเพิ่นได้เห็นผลงานแล้วเนาะ
แม่นโดย
เออเออ ส่วนแม่ก็ไปนำกันเนาะมื้อนั้น
แม่น
แล้วก็แม่ก็ได้ร้องจักเพลงมื้อนั้นเนาะ
ก็สิประมาณห้องเปิดฉาก ห้องเปิดฉากมีเพลงกับรำเป็นสามเพลงเลย
อื
รำอันหนึ่งเพลงสอง
ม อืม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  มีแต่ว่างานหน้าเนาะ งานหน้าเพิ่นก็จ้างเต็มเนาะพี่น้องวงเพิ่นใหญ่บ่
ก็บ่ได้ใหญ่เพราะว่าเพิ่นก็จ้างมาอีกหั้นนะเพราะว่าวงของเพิ่นเองนี่ มันไกลแล้วเพิ่นว่า ก็เลยจ้างวงแบบบ่ได้ใหญ่หั้นนะ
หมายถึง
จ้างวงน้อยๆแม่นวงเพิ่นก็มีแต่ว่า
หมายถึงว่าวงมันก็มีบ่
เพิ่นแค่มาแก้บนหั้นนะเออมาแก้บนแก้บะของเพิ่นนี่แหละ
อ๋อ คล้ายๆมาเอามาจ้างมามาเช่าเวที
แม่นแม่น
อยู่พี่เออเออเพิ่นน่ะเป็นคนแขวงสาละวันบ่
แม่น
เจ้าของวงเพิ่นน่ะ
ก็บ่รู้เลย
บ่ฮู้คือกันบ่
โดย
เออ
ก็บ่ได้ถามเพิ่นแบบเพราะว่างานมันชุลมุนกันหั้นนะก็เลยบ่ได้ถามหยังหลาย
อืมอืม ซึ่งคนก็เว้าเรื่องน้ำวงน้ำเรื่องอยู่ฝั่งลาวนะพี่น้องก็คนก็ค่อนข้างจะเต็มตึ้งได้ เต็มตึ้งแล้วแหละคนหลายเนาะน้องพะลวงอืมคนมาท่าซอดแจ้งบ่
แม่น แม่นโอ้ย เอฟ ซี เพิ่นน่ะนอนท่าอยู่โอ้ยบ่ได้ไปไสเดะ เที่ยวแต่เว้นไปเว้นมาแถวหลังร้านนั่นแหละ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นหลายมีแต่คนมักคนมักเบิ่งเพิ่น
มักมักทางอันทีมของเพิ่นเนาะ
แม่น
แล้วในมื้อนั้นมื้อร้องแล้วจะเป็นแบบ จักคนได้ร้องเพลง
มันมันหลายเดะ
หลายบ่
แม่นเพิ่นก็เลยเป็นวรรคเป็นวรรคทีละคนทีละคนขึ้นไปหั้นนะเพราะว่ามันบ่ได้เปิดเต็มวงถ้าเปิดเต็มวงนี่
อืม
สิโอ้มันก็หลายหลายคนเติบเพราะเพิ่นเอามาส่ำนี้ก่อน
อืม บ่พร เห็นแล้วลำวงก็ยังบ่ปานเนาะพี่น้องอันคำว่าลำเรื่องนี่ผู้เฒ่านี่บางทีก็นอนหั่นเลยซอดแจ้งเนาะ
แม่น
แต่เว้นจนโดน่ะก็ยังเห็นนอนกึ่งเดิงอยู่นี่ก็มีนะพี่น้องนอนตุ้มผ้าห่มอยู่
เอาแบบว่าสู้ผู้เฒ่าบ่ได้
อืมเขาจะนอนเผาเลย
อีหลีเมื่อคืนนี้ป๊าดโธ่
สองคืนเนาะไปลำ
แม่น มาตั้งแต่อันยังบ่ทันได้ตั้งเวทีแล้ว
ปอมาเผาเขามักอดีเนาะพี่น้องอันลำเรื่องอยู่ฝั่งลาวหั่นนะถ้าผู้ใดจัดงานงานอิหยังก็ตามแต่งานขึ้นเฮือนใหม่บ่งานแต่งงานอิหยังถ้ามีลำเรื่องเนี่ยคนจะหลายเป็นพิเศษพี่น้อง หลายเรียรอนะ
อืม
บางคนก็ฮุบสาดฮุบมอนไปไปนอนเบิ่งเนาะ
แม่น
อืม อืมอืมอืม อืม และได้มาฮอดแต่วันที่สิบเจ็ดผมบอก
แม่น
ตอนเช้าวันที่สิบเจ็ด กะมื้อนี้กะวันที่สิบเก้าเลยเนาะ
แม่น
อ่ากะกะบ่มีงานบ่ช่วงนี้กะ
ก็มีเพิ่นว่าให้เราซ้อมเพลงไว้อยู่เพราะว่ามันจ้อแล้วงานก็จ้อเข้ามาแล้ว แต่เดี๋ยวนี้
เพลงแบบใดนะเพลงลำเรื่องนี่บ่
ลำลำ
อืมเพิ่นก็แต่งให้อีกบ่มื้อนั้นนะ
แม่นแต่งมาให้แล้วก็ยังบ่ทันได้ลำดอกเพิ่นหาก็สิส่งมาให้มื้อเมื่อวานนี้และมื้อวานนี้แล้วก็เมื่อย
อืม อืม
<laughs> วาน ของบ่ได้นอนตอนที่ว่าไปลำก็บ่ได้นอนเบิดคืนสอดแจ้งจนแจ้ง
อ้าวสองสองวันน่ะบ่ได้นอนเลย
บ่บ่แม่นว่าสองวันคือตั้งแต่มื้อวันที่สิบหกเพราะว่าวันที่สิบหกก็ลำลำจนสอดแจ้งจนสอดแจ้งหกโมง้เช้าหกโมงเช้าเจ็ดโมงยังบ่ได้นอนเพราะยังสิ
อืม โอ เออ
ขี่รถออกนอกแล้วก็ไปต่อรถอีกต่อรถแล้วก็ขึ้นมาสวรรค์แล้วก็ลงมาเรือนยังบ่นอนง่ายมาเรือนก็ยังบ่ได้นอน
ไปไปธุระว่าซั่นซะ
แม่นไปไปอันนั้นไปเวียกนำแม่แหละ
อ่า
แล้วทีนี้น่ะมาแล้วก็เปิดน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ <laughs> ก็บ่ได้นอน
แล้ว
จนพอวัน
เอ่อ
วันที่สิบอ่าวันที่สิบแปดก็จึงได้นอน
อืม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 ป้าลำจุดสอดแจ้งว่าตกคือสิเมื่อยบ่เว้าเนาะ
เมื่อย
คนบ่ได้นอนเมื่อยเรียรอเด้อพี่น้อง ขนาดบ่พรนอนประมาณเที่ยงคืน หรือว่าตีหนึ่งนอนบ่อิ่มก็ยัง บ่ม่วนได้ได้ตื่นมา สอดแจ้งเนี่ยก็แสดงว่าสู้ขนาดเนาะ
สู้ขนาดบางคนน่ะโอ๊ยจนอยากไห้พู้นแหละ
พอตะวันเขามาบ่ได้นอนนี่อลีอลอบ่พรเคยเคยเฮ็ดงานอยู่แห่งหนึ่งเนาะพี่น้องไปเฮ็ดงาน โอ ที แหละประมาณตีหนึ่ง ก็ยังเมื่อยแฮงอยู่ดีนะ อันนี้บ่เว้าเลยลำเรื่องเนาะสอดแจ้ง
แม่น จนได้นอนนำรถพู้นแหละ
อื
ได้นอนนำรถ
มอืมอืมอืม
บางคนก็โอ๊ยบ่ไหว
สมมุติว่ามีงานต่อๆต่อๆปะนี่จนบ่มีเวลาเนาะ
แม่น
เก็บเครื่องเก็บของแล้วไปนอนนำหลังเวทีบางคนก็มี
แม่น
นอนแล้วลุกมาลำต่อ
บางคน แม่นโอ๊ยบางบ่ได้นอนได้นอนแล้วลืมโลดลืมบทตัวเองสิลิ้น
อ๋อ
เขาบ่ให้นอนเลยหั้นนะ
โอ้
ตื่นเช้ามาจั่งนอนหั้นนะจั่งซี้เพราะว่าถ้านอนปุ๊บจักตัวเองสิลิ้นบทหยังลืมแหละ
อืมอืมอืม แม่นแหละเนาะ
ต้องมาทบทวนใหม่อีกมันหลงผู้เฒ่าเขากำลังเบิ่งม่วนๆว่า จักพี่ช้างก็สิว่าแล้วบัดนี้
เออ ซึ่งแต่ละงานเรื่องงานหมอลำเรื่องนี่นะ ราคาแพงเลยพี่น้อง วงขนาดน้อยนี่ก็ยังเท่าใดแหละ สองสามสองสามหมื่นบาทได้ถ้าวงใหญ่ก็หลักแสนขึ้นไปหมอลำเรื่องเนาะ อยู่ฝั่งลาวบัดฮิตหมอลำเรื่อง แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยผัดฮิตอย่างรถแห่บ่ล่ะพี่น้องรถแห่ไปในอันนั้นนะ แต่อยู่ลาวผัดมีอันเขาเอิ้นคอนเสิร์ตลำวง เปิดกลางแจ้งผับกลางแจ้งนะพี่น้องปัจจุบันนี่ก็กำลัง ฮิตกันเนาะผับกลางแจ้งแต่อยู่ไทยผับกลางแจ้งบ่บ่ค่อยมีเนาะ ส่วนหลายมีแล้วเขาจะตีกันเนาะพี่น้อง คืองานบุญแข่งแข่งเรือล่าสุดนี่ผ่านไปเมื่อวานนี่ก็มีหลายวงเนาะพี่น้องมีหลายวงอหลี จะมีวง เทพพรไซหนุ่มผู้ไทยหนุ่มแสงเดือนเนาะพี่น้องเอ้ยเสียงสวรรค์นี่แหละที่ไปลงในงานบุญแข่งเรือสวรรค์เขตนะซึ่งมาปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่บ่พรก็เห็นการเปลี่ยนแปลง ข้างยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องลำวงอันมาถึงอันวงดนตรีของเขานะ แต่ก่อนนี่เห็นแต่วงอันเทพพรชัยที่พัฒนาใส่จอ แอล อี ดี แอล อี ดี แล้วก็ใส่พวกไฟ ไฟดิสโก้เทค ไฟบูมไฟบีมนะพี่น้องแต่มาปีนี้ เสียงสวรรค์หนุ่มแสงเดือนก็พัฒนาไปแบบเห็ดคล้ายๆคือกัน เห็ดแบบเวทีปรับใหม่เบิดโอ้แสดงว่าปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยก็จะมีการพัฒนาเรื่องวงลายพอสมควรแล้วก็แฝงแสงสีไฟเนี่ยก็ครบ แต่ก่อนเนี่ยแทบจะบ่มีได้วงแบบว่าเปิด อันนี้บ่พรคอนอกเรื่องก่อนเนาะพี่น้องแต่ก่อนเนี่ยแทบจะบ่มีได้อันวงอันแบบว่า เปิดดีเจปัจจุบันนี่ แต่ละวงนี่มีเบิดเนาะพี่น้องเปิดดีจงดีเจไปนะแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีอันวงดนตรีมันจะมีโคซกดอก เวลาเปิดเพลงแล้วร้องเพลงแล้วก็มีโคซกไปเว้า กล่าวนั่นกล่าวนี่ ช่วงอันประมาณ สามสี่ ปีขึ้นหลังเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีมีแต่เพลงอย่างเดียวพอเขาเจ้ากินแล้วไปเว้านี่เสียบรรยากาศเนาะพี่น้อง พอเขาพังเพลงที่ซึ่งมันไปเว้านั่นว่านี่เสียบรรยากาศตอนนี้บ่มีเลยโคศกเนาะ น้องพะลวงบ่ได้ไปบ่งานแข่งเรือบ่ได้ไปจังเนาะ
บ่ได้ไป
อืม
ไปแล้วอ่าวันที่อัน สิบอ่าสิบเจ็ดนี่แหละก็ไปอันนั้นแล้วก็แวะเลย
อืมเดี๋ยวไปเวียดแล้วก็แวะเลย
โดย
ไปไปไปกับไผน่ะ
ไปกับแม่
ม่วนบ่ได้ไปย่างบ่
แม่นได้ไปย่างก็อยากนอนหั้นแหละฟ้าวไปฟ้าวมา
บ่ ย่างกลางเว้นบ่ละกลางคืน
กลางเว็นแม่นกลางคืน
ก็ตามแล้วแต่คนมักเนาะบางคนเขามักเขาก็ว่าม่วน แต่สำหรับบ่พรบ่บ่บ่ม่วนดอกเพราะย่างน่ะมันเมื่อยเนาะ
แม่น
คนหลายแออัด
เวียนหัวสิเป็นลม
อืมคำคนแน่นๆก็ถ้าหายใจบ่อยากออกอยากเป็นลมได้บางคนนะก็เจ้าเอิ้นว่าขาดอากาศบ่พี่น้องอยากเป็นลม แล้วก็ของอยู่ของกินตามเขาขายในงานต่างๆบ่แม่นสิว่าถูกได้แพงกว่า แพงกว่าวันธรรมดาอีกเนาะ บางคนบอกว่าไปหาซื้อกินในงานนั่นงานนี่ที่จริงอย่าเลยนะพี่น้องแพงที่สุด ก็เจ้าขายใช้ในงาน ถ้าอยากซื้อกินคือซื้อกินวันปกติหรือว่าในตะลงตลาดนี่จะถูกกว่า
ซื้อ ถือเงินไปแสนหนึ่งบ่เหลือหยังเลย
<laughs> แพงกะลี เนาะ ตอนนี้ได้นอนอิ่มแล้วว่าน้องพะลวง
ก็ถือว่าอิ่มอยู่แต่ก็
อิ่ม
ยังเมื่อยๆอยู่
เพราะว่าเฮาก็นอนแต่มื้อแลงวานนี่เนาะ
แม่
อื
น
ม อืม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  แต่ว่าอันนั้นได้สอันเบาเบาไผ่ที่เคยมาวังช่วง น่าจะเป็นปีแล้วบ่เพิ่นเพิ่นติดต่อมาอยู่บ่
บ่าวไผใส่
วันที่ว่ามาร้องเพลงคู่กับน้องอะนะ
อ๋อ ก็
แต่ก่อนหาแซดอยู่แรกๆแม่นบ่
แม่น
อ่าแล้วมันเพิ่นเงียบเลยบ่
แม่นเพิ่นเพิ่นเงียบเอง
อืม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  เนาะ ซึ่งก็ ช่วงนี้ก็สิเข้าช่วงอัน งานแต่งงานคอลายเด้พี่น้องออกพรรษาแล้วมีแต่งานบุญแล้วเนาะ ก็ ถ้าว่าน้องพะลวงอันแบบมีคนเชิญไปก็ไปเนาะ
โดยไปเบิด
อืม แต่ก่อนนะไปกับเอื้อยพี่ทางเกาะบ้านนะบ้านคะบ้านหยังเกาะบ้านนาซายบ่
แม่น
เอื้อยพี่ทาง
เออ
เอื้อยลินดา
แม่น
แต่ก่อนไปกับเพิ่นเดี๋ยวนี้ก็ย่าเทิงแล้วบ่
โดย
อืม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  อันแต่ก่อนนะไป ขึ้นเฮือนใหม่เนาะกับงานดองกับไปลำ
แม่น โดย
บ่แม่นเขาเจ้าบ่มีหรือบ่น้องเจ้าว่าเขาโลกที่เบิดแล้วบ่จ๊ะ มันเป็นสมัยใหม่นะ
โดย
เดี๋ยวนี้เขามีแต่เอาดีจงดีเจมาเปิด
บ่นะบางบางงานแบบเป็นงานใหญ่ๆเขาก็ยังเอานักร้องไปไปฮ้องอยู่นะ
นักนักฮ้องสดคือกัน
แม่นแม่น
อืมคิดว่าเข้าโลกเลย
บางคน ก็บางงานบ่ได้โละได้บ้านนอกเขานี่บ่ได้โละเลยถ้าในเมืองนี่ย้านอยู่แต่ในเมืองนี้ส่วนมากเขาสิบ่เอาดีเจเด้อพวกผู้เฒ่า
เออ
เขาสิเอาแต่
สุดท้ายพวก นักร้องสด
แม่นดีเจนี่คือสิบ่เปิดเลยนอกจากเลิกงานเขาเมาแล้วแล้วคือเปิดได้
อื
แต่ถ้าเขายังบ่เมาแล้วคือเปิดบ่ได้คือเขาต้องเต้นฟ้อนเกี่ยวให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวเขาเกี่ยวกัน
ม แม่นแหละพอ ถ้าถ้าว่าเป็นดองวัยรุ่นเนี่ยก็เวลาคนเฒ่าเมื่อเขาก็จะมีดีเจมาเนาะ
แม่นแม่น
เนาะพี่น้อง อ่าส่วนงานนักร้องสดนี่ อันนี้ในความความคิดส่วนตัวของบ่าวพรนะพี่น้อง บางคนเผาว่ามักและนักร้องสด บางคนน่ะมัก แต่หลายคนเลยแหละบางคนเอาคีย์บอร์ดมาลิ้นน่าจะคัก ตามที่บ่าวพรได้เห็นเขาโซเลกันในวงดนตรีนะแต่สำหรับบ่าวพรนี่เปิดเอาจักว่าดีกว่าบ่จัก บางคนลิ้นคีย์บอร์ดก็ยังบ่บ่คักปานนั้นยังบ่เป็นปานใด บางคนก็ว่าร้องสด อ่า เปิดเอาก็โอเค ก็แล้วแต่คนมักเนาะ แต่กับปัจจุบันนี่ก็วงดนตรีก็ถ้าว่าบ่พัฒนานะพี่น้องถ้าว่าถ้าว่าบ่พัฒนานี่ก็คือจะบ่บ่มีคนเข้าได้ คือแต่ก่อนนี่บางช่วง สองสาม ปีขึ้นหลังกับวงเทพพรชัยเนาะที่ดังๆพอเราสลาดในวงนี้พอเราเห็นทางโซเชียล บางบางบางวงนี่ก็เจ้ายังบ่ยังบ่ยังบ่ทันแบบนิ่นเรื่องโซเชียลนะพอมาปีนี้บ่แต่บ่พรเห็นเห็นลายเลยเปิดเพจขึ้นมาแล้วก็ อัพอัพรูปแล้วก็อัพคลิปต่างๆที่ลงเฟซตัวเองเนาะ แต่ว่าวงเทพพรชัยเฮ็ดแต่ดนแล้วเนาะบางคนก็ยังบ่ฮู้การตลาดเลยพี่น้องเนาะ คือเทพพรชัยมันจะมีตากล้องเพิ่นจะมีตากล้องถ่ายรูปโดยเฉพาะเวลาก็จะมากินเบียร์แล้วก็ถ่ายรูปงามๆมาถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตแล้วก็โพสต์ลงเฟซมันนี่เขาเห็นรูปเขาเองเขาก็แชร์ถล่มทลายหรือว่าช็อตเด็ดๆที่ถ่ายคลิปหนึ่งนาทีสองนาทีเพิ่นก็โพสต์ลงสิตอนที่มันจังหวะมันอันปาร์ตี้นะพี่น้องเพิ่นจะฉลาดเด้แต่เดี๋ยวนี้วงวง วงหลายๆวงก็ตามๆกันมาเนาะ โอเคนะพี่น้องซึ่งก็ได้มาคุยกับน้องพะลวงก็ประมาณนี้เนาะเรื่องที่เพิ่นไปรำมื้อนั้นน่ะเนาะก็คือเพิ่นไปรำแก้บนแก้บ้าซื่อๆเนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้จ้างเต็มวง ถ้าว่าเพิ่นจ้างไปแล้วเพิ่นจังสิให้เงินเนาะน้อง
โดย
อ่า เพิ่นจ้างไปแล้วเพิ่นสิให้เงินน่ะเนาะ
อืม
เพิ่นเพิ่นได้เว้าบ่ว่างานของเพิ่นน่ะมาบ่แถวสวรรค์กันหรือว่าแถว สารวัน
เพิ่นไปเบิด
ไปเบิดวะพอจะมีคนจ้างเนาะ
แม่น แม่น
อืมอืมอืม
เพราะว่าปีนี้เพิ่นรับทุกงานแต่ว่าขอแต่ว่า เป็นงานที่ใหญ่หั้นนะเพราะว่าคนเพิ่นหลาย
เพิ่นก็เฮ็ดโซเชียลมีเดียแหละเนาะเจ้าของเพิ่น
แม่นแม่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอาลงตลอดเพิ่นเอาลงตลอด
อืม อืมอืม ดีแล้วคนเฮ็ดโซเชียลมีเดียเนาะ แต่ว่าน้องพาหลวงนี่ยังขาดโอกาสที่เฮ็ดโซเชียลมีเดียนะพี่น้อง ถ้าแม่นเพิ่นเฮ็ดโซเชียลมีเดียประจงประจำนี่ก็น่าจะโอเคแหละเนาะ
โดย
อ่าแต่การเรื่องมือถือบ่
โทรศัพท์
โทรศัพท์ยังแบบมันมันมันบ่โอเค
โดยแม่นก็ยัง
อ่าอ่า
โฮมเงินเก็บเงินซื้ออยู่
อืมอืมราคาสี่ห้าพันห้าหกพันก็เล่นได้เลยเนาะ
โดยแม่
อืม โทรศัพท์ที่น้องใช้มาจักปีเลย
อุ้ยตั้งแต่ยังอ่าตั้งแต่อายุสิบอ่า สิบ สิบสาม
อืมสิบสามปีเองตอนนี้ก็สิบแล้วนะ
สิบหก
อ๋อก็ถือว่าสองสามปีเลยเนาะ
โทรศัพท์
อ่า โอเคน้องพะลวงสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละเนาะก็คือมาถามน้องพะลวงหลังจากไปร้องหมอลำมาเนาะก็เป็นการแบบร้องถวายหรือว่าร้องแก้บนแก้บะพระนวงศ์เพิ่นเนาะถ้าว่าเดียวมื้อหน้ามื้อในถ้าว่ามีคนจ้างวงเพิ่นเพิ่นก็สิให้เงินอยู่ดอกเนาะ
โดยแม่
ระดับล้านพุ่นแหล้วนะน้องพะลวงถ้าว่าไปสองคนกับแม่เนาะ
โดย
อันนี้เพิ่นก็ให้ค่ารถมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลำลาพ่อพี่น้องทุกๆท่านแล้วเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะไปกันนะคุณลอง สบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง